สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ดวงใจจันเจริญค่ะ กับทีมจันเจริญรถขุดของเรานะคะ วันนี้จะพาชม พี่เทวขุดโคกหนองนาแปลงหนึ่งไร่ สัดส่วนพื้นที่ หนึ่งต่อหนึ่งดินร่วนปนทรายนะคะ แปลงนี้เพิ่งจะ เกี่ยวข้าวเสร็จ ในนาไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่า ข้างล่าง น้ำในนาซึมเยอะมากค่ะ ขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าแล้ว ตอนแรกจะมาเรียกเขาไป กินข้าว แต่ดูทรงแล้วคุณพี่แกไม่น่าจะได้จอดนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นน้ำไหล อยู่ฝั่งเนี้ย ไหลลงมาตลอดเลย แล้วก็มีอีกรูนึง เหมือนน้ำประปาเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยที่ซึมอยู่ชั้นใต้ดิน ไหลเร็วมาก ที่ขุดนี้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ แบบ ไหลแรงมาก ไหลแรงและเร็วมาก โอ้ ดูทรงแล้วคุณพี่ไม่น่าจะได้จอด เขาน่าจะต้องเอา ห่อข้าวมาส่งให้ตักกินในรถแป๊บๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไหลแรงมากเลย น้ำ น้ำไหลลงมาขนาดนั้นเลยนะคะ เหมือนเปิดก๊อกทิ้งไว้และหลายๆก๊อกรวมกัน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ไหลเร็วและแรงมาก ประมาณว่าขุดบ่อเสร็จนี่คือน้ำน่าจะเต็มบ่อเลยนะคะ แปลงนี้ เจ้าของแปลงต้องการบ่อน้ำ บ่อน้ำหนึ่งบ่อเดียวนะคะ และคลองไส้ไก่ความยาว หกสิบ เมตร นะคะ อันนี้ทำงานแข่งกับเวลา น้ำยังไม่แห้งดีนะคะ แต่ว่ารถเราจอดไม่ได้ ก็คือต้องหาวิธีการทำยังไงที่จะขุดได้ แปลงที่เพิ่งเสร็จมาก็คือมีการสูบน้ำออก แต่แปลงนี้เราไม่ได้สูบน้ำเพราะว่ามันแห้งนะคะ แต่ทีนี้ว่าน้ำใต้ดินยัง ยังมีเยอะอยู่ นี่ค่ะ น้ำก็ไหล ไหลไปตลอดนะคะ อันนี้จะเป็นคันบ่อค่ะ และมาดูที่เราวัด อ่า ขยับ ขยับแนวบ่อใหม่ เนื่องจากว่าเมื่อเช้ารถจะติดหล่มตรงเนี้ย ตรงนี้คือเป็น เป็นร่องรอยที่รถติด เกือบติดหล่มนะคะ เผลอแป๊บเดียวค่ะ น้ำเกือบเต็มแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ขนาดว่าเรามองว่าไม่มี ไม่มีน้ำในนาเลยนะคะ นี่ค่ะรอยแท็ก เกือบหล่ม ทำงานหน้านี้ต้องระมัดระวังกันค่ะ ค่ะ มาดูความคืบหน้าของบ่อน้ำกันต่อนะคะ บ่อนี้ที่ความลึก สี่ เมตร ความกว้าง ความกว้างของบ่อก็คือ สิบสองคูณยี่สิบสี่ เมตรนะคะ สี่ร้อย กว่าคิวโดยประมาณ ค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูการทำงานกันคร่าวๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดวงใจจะต้องไปเตรียมกับข้าว ห่อข้าวมาให้คุณพี่เขาตักกินในรถนะคะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ